ครับ วันนี้ก็สิพามาเบิ่งสัตว์เลี้ยงนะครับของผม คืองัว 4 ตัว นี่คืออีขาวครับ ชื่อว่าอีขาว อีขาวกับลูกครับ ลูกตัวสีขาว ขาวกับลูก แต่ว่าตัวสีแดงๆนี่เป็นงัวน้าครับ มันมาเล่นนำกัน เป็นหมู่กัน นี่ชื่อว่าอีขาวนะครับ ลูกชื่อว่ามงคล อันนี้ก็มีหมาพร้อมครับ หมาก็ชื่อว่าขาว <laughs> มีหมาขาวหมาแดงครับ มงคล เกิดวันฉัตรมงคลครับ เลยตั้งชื่อว่ามงคล อันนี้อีขาวนะครับ อีขาวงัวตัวนี้ซื้อมากับเสี่ยยูนะครับ เสี่ยยู พลทอง บ้านหนองเม็ก ซื้อมาแม่ลูกคู่หนึ่ง อันนี้ก็มาเลี้ยงได้เป็นปี2ปีแล้วครับ จนได้ลูกตัวนี้ อันนี้งัวแดง ชื่อว่าหยกครับ งัวเจ้าหยก งัวน้าครับ แต่สิพาไปเบิ่งอีก2ตัวนะครับ งัวของผม ตัวนี้ชื่อว่าแดงต้อยนะครับ ชื่อว่าแดงต้อย งัวตัวนี้แม่ม่านครับ แดงต้อย แดงต้อย แม่ม่านได้ 3-4 เดือนครับ งัวแดงต้อย ได้ลูกประมาณ3โตแล้วครับ ในตัวในท้องนี่เป็นตัวที่4 แดงต้อย เป็นงัวที่เลี้ยงมาจาก เป็นลูกของงัวส่วนกลางครับ งัวชาวบ้านเลี้ยงได้ลูกมาก็ได้ลูกเป็นตัวแดงต้อยนี่แหละครับ เอามา เป็นแม่พันธุ์ เลี้ยงมาเป็นแม่พันธุ์ แดงต้อย ตัวใหญ่ครับ งามครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ เอามาใหม่ตัวนี้ ตัวนี้เอาลูกไอ้แดงต้อยไปแลกเอาครับ เพราะว่าเป็นตัวแม่ งัวลูกไอ้แดงต้อยเป็นตัวผู้บาดนี้มา อยากได้ตัวแม่มาเลี้ยงอีกเป็นแม่พันธุ์ก็เลยไปเอาไปแลกมาแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้ชื่อว่าหูนะครับ มันหูใหญ่ก็เลยตั้งชื่อว่ามันหู ชื่อว่านางหู เป็นสาวอยู่บ่ทันได้ทับอยู่ครับ บ่ทันได้ผสมพันธุ์ ตัวหูนี่ เขาเจ้ามาถามซื้อก็บ่ขายครับ <laughs> ตัวนี้ เพราะว่าไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ ไผมีคำ แนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เจ้าหู สัตว์เลี้ยงนะครับ มีงัว4ตัวมีหมา2ตัวนะครับหมานี่ เจ้าขาว อันนี้เจ้าแดง หมาคู่นี่ ตัวขาวนี่เป็นตัวแม่ ตัวนี่เป็นตัวผู้ ตัวแดงเป็นตัวผู้ เอามาตะบัดอาคะคำ เป็นหมาครัว ครัวสวย ครัวสวย ครัวซ้ำ งัวมันกำลังนอนนะครับ มันกินหญ้าแล้วมันนอนให้ตัวหู กลับมาเบิ่งแดงต้อยอีกแล้วครับ แดงต้อย แม่ม่านทองไงนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ อยากให้มันยืนมันเอาบ่ยืนนะครับงัวมันนอนถึงเวลามันนอน นอนเบิดสุดโต อันนี้ก็เฟียงที่ไปซื้อมามื้อนั้นนะครับ ที่ลงคลิปไป ก้อนละ20 บาท เขาเจ้าขายให้ราคากันเองถูกๆงัวแดงต้อย แดงต้อยตัวใหญ่ นี่ก็พาเบิ่งคอกงัวนะครับ คอกงัว คอกงัวหม้องนี้ก็เป็นที่นอนของไอ้หู เจ้าหู นางหู แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของคอกของแดงต้อยกับเจ้าขาว กับมงคล ในห้างก็สิใส่ เฟียงใส่หญ้าไว้ให้เรียบร้อย เนี่ยครับ ไอ้งัวมันน้ำตาออกอยู่บ่เซาไหมครับงัวตัวนี้ หลังจากที่มันคลอดลูกแล้วมันเป็นอิหยังบุนี่ ไผ รู้จักสาเหตุแล้วก็ข้อ การรักษาก็ บอกหน่อยนะครับ แนะนำไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปอ่าน ไปตอบทุกคอมเมนต์ เนี่ยมันมาเล่นนำกันประจำครับ ไอ้เจ้ายกงัวหน้า กับนี่ ไอ้มงคลนี่เกิดก่อนมื้อหนึ่ง ไอ้หยกเกิด ทีหลังมื้อหนึ่ง หยกเกิดบ่าย เกิดยามมื้อเช้า มงคลเกิดตอนบ่ายประมาณบ่าย 3 วันฉัตรมงคล ยามมื้อเช้าต่อมาไอ้หยกก็เกิดช่วงประมาณสายๆ 8-9 โมงครับ 8-9 โมงหยก พันธุ์อันนี้ก็ขาว แม่ขาวนี่ตอนเอามาที่แรกๆนี่จ่อยคักครับ จ่อยจนเหลือแต่กระดูกครับ หุ้ม พอได้มาอยู่นี่ขุนขึ้น ใหญ่ขึ้น งามขึ้น ตั้งแต่กี้ไอ้ขาวนี่ซื้อมา 23,500 กับลูกอีกตัวหนึ่ง เป็นคู่แม่ลูกซื้อมา แต่ว่าลูกอะขายได้ 18,500 ก็เหลือแต่ตัวแม่ ได้ลูกมานี่ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากช่องนำนะครับ สนคนอีสาน ชาแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ